เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ถ้าเราหัวใจเดียวกัน
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า จะมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หรือไม่ และหลายท่านก็สอบถามถึง ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า เอ็ม ในสไตล์ของ Supermotard จะมีการเปิดตัวกันในปีนี้หรือเปล่า ขณะเดียวกันนั้นก็มีคุณผู้ชมอีกหลายท่านสอบถามถึงรถวิบากของ Honda ซี อาร์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แอล ที่มีขายในอินโดนีเซีย จะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ บางท่านก็สอบถามถึง เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ว่าจะมีการเปลี่ยนโฉมใหม่ หรือไม่อย่างไร เพราะว่าขณะนี้ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ เลิกจำหน่ายไปแล้ว ก่อนอื่นตอบคุณผู้ชมเลยครับว่า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นจะยังคงรูปโฉมเดิมต่อไป เพราะว่ามันเพิ่งจะเปิดตัวไปได้เพียงไม่ถึง สอง ปี ย้อนหลังกลับไปที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Yamaha ได้เปิดตัว ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ เป็นครั้งแรก เป็นการกลับมาเปิดตลาดรถวิบากในรอบเกือบ สี่สิบ ปี ซึ่งการเปิดตัวคราวนั้นผมจำได้ดีครับ เพราะว่า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ ได้สร้างสถิติยอดจับจองถล่มทลาย เพียงแค่ หก นาทีแรก ยอดจองทะลุ หนึ่งร้อย คัน หนึ่ง ชั่วโมงแรกทะลุเกินกว่า ห้าร้อย คัน และภายใน สอง ชั่วโมง ทำตัวเลขการจองได้สูงถึง เจ็ดร้อย คัน จน Yamaha ต้องปิดการรับจองครับ เพราะว่ารถที่เตรียมไว้ไม่เพียงพอต่อการส่งมอบ การกลับมาครั้งนั้นของ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ มันคือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ หลังจากที่ห่างหายไปนานถึงเกือบ สี่สิบ ปี กับรถวิบากรุ่นสุดท้ายก็คือ ดี ที หนึ่งสองห้า เอ็ม เอ็กซ์ และ ดี ที หนึ่งเจ็ดห้า Yamaha เปิดตัวด้วยราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาท มันโดดเด่นด้วยดีไซน์ในสไตล์ของ Enduro ตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความสวยงามลงตัวด้วยปีกครอบหม้อน้ำ กับเครื่องยนต์สูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมด้วยวาล์วแปรผัน วี วี เอ ที่ทำงานตั้งแต่ หกพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีขึ้นไป มันให้ความจัดจ้านมากกว่า วาย แซด เอฟ อาร์ หนึ่งห้า ซึ่งวาล์วแปรผันทำงานตั้งแต่ เจ็ดพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีขึ้นไป ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ซีซี ให้พลังสูงสุด สิบหกจุดเจ็ดหนึ่งห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสาม นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที และมี หก เกียร์ ในขณะที่คู่แข่งเวลานั้นก็คือ Kawasaki เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ แอล ระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ และก็มี ห้า เกียร์ ซึ่งแตกต่างจาก ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ อย่างเห็นได้ชัด ก็ไม่น่าแปลกใจครับที่ยอดขายของ ดับเบิลยู อาร์ นั้นทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ปีละประมาณ สองพัน คัน ขณะที่ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ เลิกจำหน่ายไป รวมถึง เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ ก็เลิกขายด้วยเช่นกัน ดังนั้นในคลาสของ Enduro ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก็มีเพียง Yamaha ค่ายเดียวเท่านั้น ตลอดช่วงปีกว่า สอง ปีที่ผ่านมา ก็มีหลายท่านสอบถามครับว่า Yamaha จะมีการพัฒนา ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า เอ็ม สไตล์ supermotard ออกมาอีกหนึ่งรุ่นหรือไม่ ตอบคุณผู้ชมเลยครับว่าจะไม่มี ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า เอ็ม ในช่วงปีหรือ สอง ปีข้างหน้านี้ เพราะว่าตลาดมอเตอร์ไซค์แนว supermotard ไม่ได้รับความนิยมอีกต่อไปแล้ว ทั้งในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ซีซี เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่กำลังรอคอย ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า เอ็ม ไม่ต้องรอครับ เพราะว่าจากข้อมูลเชิงลึกแล้ว Yamaha ไม่มีแผน ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า เอ็ม แต่อย่างใด ถ้าคุณผู้ชมมีความชื่นชอบแนวทางของ supermotard อย่างแท้จริง คงต้องซื้อ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ มาแปลงล้อและใส่ยางแบบสปอร์ตทางเรียบเข้าไป ก็จะกลายเป็น supermotard ที่ขับขี่ได้ทั้งในเขตเมือง ขี่ทางไกลก็ได้ ขี่เที่ยวก็ดี แม้แต่คู่แข่งที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่กว่านี้ ไม่ว่าจะเป็น D-Tagger สองห้าศูนย์ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ เอ็ม ต่างก็เลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ากระแสมอเตอร์ไซค์แนวทางของ supermotard มีความนิยมลดน้อยลงทุกปีทุกปี จนไม่สามารถทำตลาดต่อไปได้ สุดท้ายต้องเลิกผลิตไปอย่างน่าเสียดายครับ และก็มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึงคู่แข่ง Yamaha นั่นก็คือ Honda ซี อาร์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แอล ว่าจะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ เนื่องจากว่ารุ่นนี้มีการผลิตและขายที่อินโดนีเซียครับ มันใช้เครื่องยนต์แบบสูบเดียว Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ สิบสองจุดเก้าหนึ่ง แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสองจุดสี่สาม นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที และมีเพียง ห้า เกียร์เท่านั้น ถ้าดูสเปคของเครื่องยนต์แล้ว จะแตกต่างจาก ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ อย่างมากมาย จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะไม่มีการเปิดตัว ซี อาร์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แอล แต่อย่างใด และแนวโน้มในปีต่อๆไปก็ไม่มีการเปิดตัวครับ ถ้าจะมีลุ้นก็คือ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ Sport Adventure มากกว่า ในแนวทางใหม่ที่แตกต่างจาก ซี อาร์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แอล ในสไตล์ของ Enduro สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณผู้ชมที่กำลังรอคอย WR หนึ่งห้าห้า เอ็ม สไตล์ supermotard ไม่ต้องรอครับ ไม่มีในแผนพัฒนาของ Yamaha ณ ขณะนี้ รวมถึง ซี อาร์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แอล สเปคของอินโดนีเซีย จะไม่มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอน เรื่องราวของ WR หนึ่งห้าห้า อาร์ จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน